สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวาน ช่วงกลางวันยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขึ้นไปแตะแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงหลังจากที่ประธานเฟดนะคะ ก็มีการแถลงแล้วก็ส่งสัญญาณว่าน่าจะมีการชะลอการ ขึ้นดอกเบี้ยต่อไป หลังที่การประชุมครั้งล่าสุดก็ขึ้นดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่มองว่าอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลง อย่างต่อเนื่อง สำหรับในช่วงกลางคืนทองคำมีแรงเทขายออกมาอย่างหนักทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ช่วง สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งคงมีสองประเด็นก็คือมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ แล้วก็การประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะ ประเด็นที่สองเป็นข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาดีนะคะ สำหรับการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี มีมติขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่ประเมินไว้นะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าเงินเฟ้อผ่านระดับสูงสุดไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาการปรับดอกเบี้ยก็กระทบต่อเศรษฐกิจอังกฤษ มองว่าเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยอาจจะถดถอยเล็กน้อยกว่าที่ประเมินไว้ในช่วงปลายปีที่แล้ว ส่วนการประชุม อี ซี บี มีมติขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มองว่าครั้งต่อไปก็คงขึ้นอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้เองเนี่ยนะคะ ก็จะประเมินว่าอาจจะ ยุติดอกเบี้ยขาขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยก็อาจจะชะลอลงเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินดอลลาร์เมื่อวานแข็งค่าขึ้นพอสมควรทีเดียวนะคะ ดอลลาร์อินเด็กซ์นะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด สำหรับจำนวนผู้ขอสมัครงานของอเมริกาเนี่ยออกมาดีทีเดียว ลดลง สามพัน ราย เหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ราย ก็สวนทางกับที่เราประเมินนะคะ ว่าตัวเลขน่าจะออกมาไม่ดี น่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำติดต่อกันเป็นวันที่สอง แล้วก็เข้ามาซื้อ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ ลดลงไปถึง สามสิบแปด ดอลลาร์ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้จะเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับมี ตัวที่หนึ่งการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมกราคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งอัตราการว่างงานเดือนมกราคมตลาดประเมินว่าน่าจะไม่ดีนะคะอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเดือนมกราคมติดตามกันนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นต้นทุน ทางด้านเงินเฟ้อได้แต่ว่าตลาดก็ประเมินว่าตัวนี้น่าจะชะลอตัวลงนะคะประเมินว่าเดือนมกราคมนี้จะเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีหลังจากที่เดือนธันวาคมนี้เพิ่มขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะในช่วงกลางวันอาจจะเห็นฟื้นตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยอาจจะมีความผันผวนในช่วงกลางคืนเป็นหลักมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาดีกว่าที่ประเมินไว้นะคะทองคำก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวลงได้ ซึ่งจะให้แนวรับนะคะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะ กรณีที่ออกมาแย่กว่าประเมินไว้นะคะทองคำก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะซึ่งจะให้แนวต้านประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ สำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ผ่านมาออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ติดต่อกันมาเก้าเดือนแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้คงต้องติดตามว่าอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าคาดการไว้ สำหรับราคาทองแท่งเมื่อวานปรับเปลี่ยนสองครั้งนะคะราคาขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นถึงสามร้อยบาทนะคะได้รับผลบวกสองเรื่องเลยราคาทองคำสปอตที่ขึ้นมาเยอะแล้วก็เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงด้วยค่ะ ทองแท่งจะให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแนวต้าน สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ สามหมื่นสองร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเกิดราคาทองคำมีการปรับตัวลงมา ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะน่าสนใจในการเข้าซื้อแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ขายออกไปนะคะอาจจะดู โซนก็คืออาจจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาวก็ยังแนะนำว่าถือต่อไปได้ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงสามสิบสตางค์อยู่ที่สามสิบสามบาทถ้วนนะคะเงินบาททิศทางวันนี้อาจจะอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมา เงินบาทให้แนวรับสามสิบสองบาทหกสิบสตางค์แล้วก็แนวต้านสามสิบสามบาทสามสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ